Golden Termgame เติมเกม ROV ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ในการเติมเกมเท่านั้น และยังมีแพ็คให้เลือกเติมมากกว่า 50 แพ็คที่สามารถเติมได้บริการตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Termgame เท่านั้น และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง ThePomanx อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Fennik carry นะครับ จะมาสอนการเดินเกมสำหรับ carry ใน patch ล่าสุดนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ เรามาดูส่วนของไอเทม rune แล้วก็พลังแฝงกันก่อนได้เลยนะครับ เรามาดูส่วนของไอเทมกันก่อนนะครับ ไอเทมที่ผมใช้ก็คือเซตนี้เลยนะครับ ชิ้นแรกออกเป็นรองเท้ากัน CC นะครับ ชิ้นที่ 2 ออกเป็น Broken Spear นะครับ เพิ่มพลังโจมตี ชิ้นที่ 3 ออกเป็น Spear of Longinus นะครับ เพิ่มพลังโจมตีลด cooldown 15%ชิ้นที่ 4 ออกเป็น Talon นะครับ เพิ่มความเร็วโจมตีดูดเลือด 10%ชิ้นที่ 5 ออกเป็น The Morning Star นะครับ เพิ่มความเร็วโจมตีอัตรา critical ส่วนชิ้นสุดท้ายออกเป็นดาบแดงนะครับ ส่วนต่อไปเป็นพลังแฝงนะครับ พลังแฝงที่ใช้ก็คือ Devil Awakening นะครับ ส่วน rune ที่ใช้นะครับ Onslaught 8 เม็ด Awake 2 เม็ด Assassinate 5 เม็ด Accelerate 5 เม็ด Dragon Claw 10 เม็ด ส่วน spell เกมนี้ผมก็ใช้เป็น Flicker นะครับ โอเคครับ จะเป็นยังไงเราไปดูวิธีการเล่น Fennik carry กันในเกมกันได้เลยนะครับ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เกมนี้ก็เล่น Fennik carry ชนเลนกับลาวิลนะครับ อันดับแรกเราก็อัพ skill 1แล้วก็เดินเข้าเลนกันก่อนนะครับ ข้อดีของการเล่น Fennik carry นะครับ Fennik เป็นตัวละครที่สามารถเข้าไปล้วงฝั่งตรงข้ามได้นะ อีกทั้งยังเป็นตัวละครที่สามารถหาจังหวะในการหนีด้วยตนเองได้นะ เพราะว่า skill 2ของ Fennik นะครับก็จะเป็นการกลิ้งหลบหนีแบบชิวๆนั่นเองนะครับ และอีกอย่างนะครับข้อดีของ Fennik ก็คือการเปิดพุ่มนั่นเองนะ อย่างเช่นช็อตนี้นะครับ การที่ฝั่งตรงข้ามจะมาดักพุ่ม Fennik ก็อาจจะทำได้ยากนะครับส่วนวิธีการกดดันเลนฝั่งตรงข้ามนะครับ เราพยายามใช้ skill 1ให้โดนฝั่งตรงข้ามแล้วก็ตี stack 4 stack นะครับ ก็จะทำให้ stack เราระเบิดนะครับ การที่ stack ระเบิดตอน4 stack นะครับ ก็จะเป็น damage ที่รุนแรงมากเลยนะครับ และอีกทั้ง Fennik เป็นตัวละครที่สามารถหาจังหวะการเล่นด้วยตนเองได้นะครับ ดังนั้นวิธีการเล่นก็อาจจะเล่นได้ง่ายกว่า carry ทั่วไปนะครับ ช็อตนี้เราก็มาฟาร์มนกกันก่อนนะครับ วิธีการฟาร์มก็เหมือนเดิมนะครับ คอยใช้ stack skill 1ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายกว่าปกตินะครับ ช็อตนี้เราก็คอยหาจังหวะในการฟาร์มไปก่อนนะครับ คอย play safe ไปเรื่อยๆนะครับ รอให้ mage หรือว่ารอให้ support เราลงมาเติมเรานะครับ เราก็อาจจะหาจังหวะการเล่นได้ง่ายกว่านี้นะครับ ช็อตนี้เพื่อนเราก็อยู่เลนบนกันเยอะนะครับ น่าจะไปโถมบนกันโคตรเยอะเลยนะครับ หน้าที่ของเราก็คือการเคลียร์ creep หาเงินกันต่อนะครับ ช็อตนี้ลาวิลไม่ออกมาเคลียร์ creep เลยนะครับ น่าจะกลัวเราแล้วนะ โดน skill 1เราไป burst ชุดใหญ่ไป1ทีนะครับเมื่อกี้ แล้วเพื่อนเราก็ได้ first blood กับ double kill มานะครับ ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ แล้วก็ช็อตนี้กบก็จะมารวบเรานะ เราก็ให้มันรวบเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มี skill 2ในการหนีนะครับ หรือว่าถ้าเรามี skill 2ในการหนีตอนที่กบจะรวบก็เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะครับ การเล่น trick skill 2ก็คอยหาจังหวะในการใช้ skill 2ในเวลาหนีก็ได้นะครับ ก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าการที่เราหนีได้นะโรมมิ่งของเราก็ไม่ต้องพะวงถึงเรามากเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็สามารถกดดันเลนฝั่งตรงข้ามได้โดยแบบไม่ต้องให้โรมมิ่งมาช่วยนั่นเองนะครับ Fennik ก็เป็นตัวละครที่เก่งสำหรับ patch นี้เลยนะครับ ก็สามารถละลายแทงได้นะครับ skill 1ของ Fennik นะครับ เมื่อตีครบ4 stack นะครับ ก็จะสามารถตีได้โคตรแรงเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เล่นก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะ ส่วนใครที่เล่นไม่เป็นก็ดูคลิปนี้ให้จบก่อนก็ได้นะครับ คอยศึกษาการหาวิธีการเล่นนะครับ คอยหาจังหวะในการ fight นั่นเองนะครับ ช็อตนี้มังกรก็เกิดแล้วนะครับ แล้วก็คอยโซนมังกรให้ป่าเรานะครับ เพราะว่ามังกรจะสามารถเพิ่ม damage ให้เรานะ ช็อตนี้เราก็ โดนลาวิว ulti มา1ทีนะแต่ก็ยิง skill 1ตีธรรมดาแลดไปได้1 kill นะครับช็อตนี้เลือดน้อยก็รีเลือดกันก่อนนะครับพอรีเลือดเสร็จแล้วนะครับเราก็รีบกลับเลนไปเคลียร์ creep นะครับเพราะว่าการที่ creep ชนบ้านเรานะครับบ้านเราก็อาจจะแตกได้นะแต่หลักๆก็คือการไปฟาร์มนั่นเองนะครับส่วนวิธีการยืนเลนของฟินิกซ์ carry นะครับฟินิกซ์เป็นตัวละครที่สามารถหาจังหวะการเล่นได้ตนเองได้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเล่นซะส่วนมากก็จะเป็นการล้วง carry ฝั่งตรงข้ามหรือว่าการกดดันเลนซะส่วนใหญ่นะครับรอให้ mage รอให้ป่าเรามาเติมนะครับก็อาจจะทำให้เราเล่นได้ง่ายกว่าปกตินะครับช็อตนี้ก็ burst damage ฝั่งตรงข้ามไปนะแต่ก็ไม่ตายสักตัวนะเสียดายมากๆเลยนะครับในช็อตนี้ข้อเสียของการเล่นฟินิกซ์นะครับก็คือการที่เราไม่มี skill นะครับการที่ฟินิกซ์ไม่มี skill ในการเล่นนะครับฟินิกซ์ก็จะตีธรรมดาไม่ค่อยแรงเท่ากับ carry ตัวอื่นๆนะครับอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะแต่ที่สำคัญก็คือการที่ฟินิกซ์มี skill ก็อาจจะเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนะครับช็อตนี้ก็ฟาร์มกันไปก่อนนะครับเพื่อหาตังค์ให้ได้มากที่สุดนะเพราะว่า carry หลักๆก็ต้องการตังค์นะครับเมื่อเรามีตังค์เราก็จะจ่าย damage ให้เพื่อนได้มากที่สุดนั่นเองนะครับช็อตนี้เราก็รีเลือดกันก่อนนะครับส่วนวิธีการ draft carry ที่เป็นฟินิกมานะครับเราต้อง draft ตัวชนะฝั่งตรงข้ามมานะครับไม่ใช่ว่าเรา draft มาแพ้นะครับมันก็อาจจะทำให้เราเล่นได้ยากกว่าปกตินะในเกมนี้ผม draft มาเพื่อแก้ทางกบนั่นเองนะครับเพราะว่ากบสามารถหายตัวได้นะแล้วก็ชอบดักพุ่มเป็นชีวิตจิตใจนะครับมันก็อาจจะทำให้เราเล่น carry ได้ยากนะแต่การเล่นฟินิกในเกมนี้นะครับก็จะสามารถใช้ skill 2ในการหนีได้นะคอยหาจังหวะการเล่นได้นะครับผมส่วนข้อดีของการเล่นฟินิก carry นะครับฟินิก carry เป็นตัวละครที่สามารถเคลียร์ creep ได้ไวนะเพราะว่าการมี ulti ก็จะสามารถสาด ulti ออกไปนะครับสามารถเคลียร์ creep ได้ง่ายนะช็อตนี้เราก็ skill 2ไปช่วยเพื่อนกันก่อนนะครับคอยยิงธรรมดาคอยใช้ skill 1ยิงธรรมดาไปเรื่อยๆนะครับก็เก็บ shutdown มาได้1 shutdown นะครับแต่เพื่อนก็เสียชีวิตลงไปนะการที่เรามี skill 2นะครับเราสามารถหนีได้นะครับหลังนั้นเราก็แปะ skill 1ตีธรรมดาไปก่อนนะครับแล้วเราก็ได้มาอีก1 kill นะเป็น double kill ในเกมนี้นะถือว่าแลกเจ้าๆกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของการเล่นฟินิกนะครับเพราะว่าหาจังหวะการเล่นได้ตนเองได้นะหาจังหวะการหนีได้นะครับ flicker ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับถ้าเป็น carry ตัวอื่นนะครับไม่สามารถฆ่าได้นะครับช็อตเมื่อกี้นะมันก็จะทำให้รูปทรงเกมของฝั่งตรงข้ามดีกว่าเดิมนะครับแต่ในเกมนี้เราสามารถคัส snowball ของฝั่งตรงข้ามได้ก็อาจจะทำให้เราเล่นได้ง่ายนะช็อตนี้ก็เคลียร์ creep กันไปก่อนนะครับพอเราเคลียร์ creep แล้วนะครับเราเลือดน้อยเราก็รีเลือดกันก่อนนะครับเพราะว่าการที่เราไม่มีเลือดในเวลาเรา fight นะครับเราก็อาจจะเล่นได้ยากนะครับเพราะว่าเกมนี้ไม่ได้ออกดูดเลือดมานะการหาจังหวะการเล่นก็อาจจะทำได้ยากนะครับที่สำคัญนะครับ carry เป็นตัวละครที่หาจังหวะการเล่นได้ตนเองยากนะแต่หลักๆก็คอยพึ่งเพื่อนก็ดีนะครับการที่เรามีเพื่อนที่ดีก็สามารถเดินเกมได้ง่ายนะครับส่วนในเกมนี้ป่าฝั่งเรากับป่าฝั่งตรงข้ามก็เป็นเวทนะครับเราที่อยากจะถึกหน่อยก็ออกเป็นทอยนะครับก็อาจจะทำให้ฝั่งตรงข้ามล้วงเราได้ยากกว่าเดิมนะครับช็อตนี้เลนกลางก็เสียชีวิตไปอีกหนึ่งตัวนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็คอยเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆนะคอยหาจังหวะในการฟาร์มคอยหาจังหวะในการเล่นต่อไปนะครับ creep กลางเข้าเราก็ไปเคลียร์ creep กลางก่อนนะครับเพราะว่า mage เราตายนะช็อตเมื่อกี้ mage เราเสียชีวิตไปนะครับการที่เรามาเคลียร์ wave กลางนะครับเราก็จะมีเงินเยอะกว่า carry ฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนะครับการกดดันเลนก็อาจจะมีโอกาสมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับพอเราเคลียร์ creep กลางเสร็จแล้วนะครับก็รีบลงเคลียร์เลนล่างเลยนะครับไม่อย่างนั้นป้อมเราก็อาจจะแตกได้นะครับเมื่อป้อมเราแตกนะครับเราก็อาจจะยืนเลนได้ยากนะครับเราก็ต้องมาคอยเคลียร์ creep สูงอีกหนึ่งทีนะครับก็อาจจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นได้ง่ายนะครับการเคลียร์ creep ของเราก็สาด ulti เคลียร์ creep ไปได้เลยนะครับก็จะทำให้เราเคลียร์ creep ได้ไว นะครับแล้วก็เป็นการ play safe ไปในตัวนะครับเมื่อเลนเราโดนโถมนะครับเราพยายามเก็บ skill 2 ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า skill 2 ของเรานะครับเป็นปัจจัยหลักๆของการเล่นในการยืนเลนเลยนะครับถ้าเราไม่มี skill 2 ในการหนีนะครับเราก็อาจจะเล่นได้ยากนะครับแล้วก็การหาจังหวะการเล่นของฝั่งตรงข้ามก็จะทำได้ดีกว่าเดิมนะครับภายในเกมนี้ฝั่งตรงข้ามก็จะมาโถมล่างเยอะนะครับเราที่สู้ไม่ไหวก็คอยหาจังหวะการ flicker หนีหรือว่าคอยหาจังหวะการกลับบ้านดีกว่านะครับตอนนี้รูปเกมของฝั่งตรงข้ามก็ดูดีมากเลยนะครับเราที่ดวงซวยก็โดน ulti และวิวไป1ทีนะครับ พอเราเกิดมาแล้วนะครับเราก็ดู wave creep นะครับว่า wave creep ไหนที่ยังไม่ได้เคลียร์เราก็ไปเคลียร์ก่อนนะครับเพราะว่าการเคลียร์ creep เราต้องเคลียร์ creep ก่อนที่ creep จะชนบ้านเรานะครับก็อาจจะทำให้บ้านเราไม่แตกได้นะครับช็อตนี้เพื่อนเราก็บวกอยู่เลนบนนะครับเราก็คอยเคลียร์ creep เสร็จแล้วก็คอยไปช่วยเพื่อนเลนกลางนะครับถ้าเพื่อนเรา fight ชนะนะครับเราก็อาจจะเล่นได้ง่ายนะแต่ถ้าเพื่อนเรา fight แพ้นะครับเราก็มีหน้าที่คอยเคลียร์ creep ให้ creep ไม่ชนกับบ้านเรานะครับฝั่งตรงข้ามก็อาจจะขึ้นบ้านเราได้ยากมากถึงมากที่สุดเลยนะครับส่วนการเคลียร์ creep ของเรานะครับเราก็สาด ulti ไปเลยนะครับไม่ต้องห่วง ulti นะเพราะว่า ulti ของเรานะครับมีไว้เคลียร์ creep อยู่แล้วนะครับหลักๆการเล่น Fennik carry นะครับ ulti มีไว้เคลียร์ creep มีไว้ตี object นะครับช็อตนี้เราก็ต้องรีบฟาร์มกันก่อนนะครับเพราะว่ารูปเกมเริ่มจะแย่แล้วนะครับเราก็ต้องหาจังหวะในการฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับคอยหาตังค์ให้ได้มากที่สุดนะรอให้จังหวะฝั่งตรงข้ามพลาดนะครับเมื่อฝั่งตรงข้ามพลาดเมื่อไหร่นะครับเราก็คอยเก็บ kill ตัวที่บางๆ หรือว่าคอยหาจังหวะการเล่น burst tank ก่อนก็ได้นะครับก็จะเป็นหนทางการเล่นได้แบบ play safe ที่สุดนั่นเองนะครับช็อตนี้เราก็ดัน wave ล่างให้สูงที่สุดนะครับเพื่อไปหาจังหวะการเล่นตรงกลางไปช่วยเพื่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนเราไม่มีตังค์นะครับการหาจังหวะการเล่นก็จะทำได้ยากนะครับดังนั้นนะครับเราก็ไปช่วยเพื่อนหาจังหวะการ burst damage หรือว่าต่อ damage ให้เพื่อนเรื่อยๆนะครับก็อาจจะทำให้เพื่อนเราเก็บ kill ได้หรือว่าต่อ damage ช่วยเราได้นะครับการเล่นฟีนิกซ์เกมตามนะครับก็จะเป็นการคอยเคลียร์ creep เดินเติมเลนกับเพื่อนบ่อยๆนะครับถ้าเราแยกดันบ่อยๆนะครับฝั่งตรงข้ามก็อาจจะมาถมเราฆ่าเราตายได้แบบชิวๆนะครับดังนั้นเราก็คอยเคลียร์ creep กับเพื่อนก่อนนะครับแล้วก็หาจังหวะการเข้ามาดัน wave เลนตัวเองนะครับก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายกว่าปกตินะครับและในช็อตนี้เพื่อนเราก็บวกกันตรงกลางอีกแล้วนะครับทั้งที่มีเงินน้อยนะครับแต่ก็บวกกันอยู่นะครับเราที่มีเงินเยอะแต่เราคอยหาจังหวะการ play safe นะครับก็อาจจะทำให้เราเล่นได้ยากนะครับแต่ข้อดีก็คือการที่ฝั่งตรงข้ามไม่มี skill แล้วนะครับเราจะสามารถปิดฝั่งตรงข้ามได้นะช็อตนี้แรดเกือบตายนะครับโดยผม skill 1ไป1ทีเกือบตายนะครับเราที่มี ulti ก็สาด ulti เคลียร์ creep กันไปก่อนนะครับเมื่อบ้านเราไม่แตกนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะหาจังหวะการจบบ้านเราได้ยากนะครับในเกมนี้เราคือโคตรแบกเลยนะครับโคตรมหาแบกนะเราก็คอยเคลียร์ creep คอยหาจังหวะการเล่นไปเรื่อยๆนะครับต้องใจเย็นๆนะครับการเล่น carry นะครับช็อตนี้ creep บนเข้านะครับเราก็คอยหาตังกันไปก่อนนะครับเรากลัวโดนโถมเยอะนะครับเพราะว่าตัวละครของเรานะครับไม่มี ulti นะครับในตอนนี้เราสามารถเคลียร์ creep ได้ช้านะครับดังนั้นวิธีการเล่นของเราก็คอยรอ ulti คอยหาจังหวะการเคลียร์ creep ให้ play safe ที่สุดนะครับช็อตนี้ wave กลางเข้าเราก็เคลียร์ wave กลางกันก่อนนะครับโดน ulti แล้ววิวไป1ทีนะครับฝั่งตรงข้ามก็โถมเข้ามานะครับเราก็ใช้ skill 2ในการหนีกันไปก่อนนะครับอันนี้คือข้อดีของการเล่นฟีนิกซ์นะถ้าเป็น carry ตัวอื่นก็น่าจะตายแล้วนะถ้าไม่มี flicker นะครับป้อมกลางเราก็แตกไปแล้วนะครับ buff red ขึ้นเราก็ตี buff red ไปเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้เราต้องแบกแล้วนะครับไม่อย่างนั้นเพื่อนเราก็อาจจะเล่นได้ยากนะเพนเกมตามก็เล่นได้ยากมากๆเลยนะครับใครที่เล่นเพนก็น่าจะรู้นะเวลาโดดเข้าไปแล้วไม่มีเพื่อนตามนะครับก็อาจจะทำได้ยากนะส่วนโรมมิ่งในเกมนี้ก็เป็นลูอี้ด้วยนะครับก็อาจจะทำให้ ป่าเราเล่นได้ยากมากถึงมากที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยหาจังหวะการเล่นให้เพื่อนเรานะครับการที่เราเป็นฟีนิกซ์นะครับฟีนิกซ์เป็นตัวละครที่สามารถล้วงได้นะดังนั้นผมก็จะเป็น carry assassin ในเกมนี้นะครับ carry ที่สวมบทเป็น assassin นะครับที่สามารถล้วง carry ล้วง mage ฝั่งตรงข้ามได้นะครับมีหนำซ้ำยังละลายแทงได้โคตรเก่งเลยนะครับการเล่นฟีนิกซ์ carry นะครับช็อตนี้เราก็เคลียร์ creep กันไปก่อนนะครับหาจังหวะการเล่นเพื่อนเราก็ตายกันตรงกลางอีกแล้วนะครับเราก็คอยไปช่วยเพื่อนนะรีบๆไปช่วยเพื่อนเลยนะครับคอยปา skill 1ไปก่อนละครับแล้วก็ตีธรรมดานะพอเวลาจะหาจังหวะนี้ก็ใช้ skill 2นะครับแล้วเราก็ละลายแทงมาได้ 1 ตัวนะครับก็จะเป็นการหยุด snowball ของฝั่งตรงข้ามอีก1ครั้งนะครับการที่ฝั่งตรงข้ามล้วงเราไม่ได้นะครับเราก็จะมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะดังนั้นฝั่งตรงข้ามจะชนะเราได้ก็ต่อเมื่อฝั่งตรงข้ามล้วงเรานะครับก็จะทำให้เราไม่สามารถละลายแทงของฝั่งตรงข้ามได้นะครับแต่หน้าที่ของเราในตอนนี้นะครับก็คือการเคลียร์ creep หาตังค์เพื่อไป burst damage ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับช็อตนี้ creep กลางก็ชนนะครับส่วนเวลาเคลียร์ creep นะครับอย่าลืมนะครับเก็บ skill 2ไว้หนีด้วยนะครับเพราะว่า skill 2ของเรานะครับสำคัญที่สุดนะครับเมื่อเราหนีได้เราก็จะสามารถเคลียร์ creep ได้นั่นเองนะครับช็อตนี้ป้อมกลางก็เข้านะครับแล้วก็ตีป้อมกลางได้เลยนะครับก็จะเป็นการสวนนะครับในช็อตนี้แล้วเราก็กลับบ้านกันก่อนนะครับเพื่อเติม mana นะการที่เราไม่มี mana เราก็อาจจะใช้ skill ไม่ได้นะครับดังนั้นเราก็ต้องเช็ค mana เช็คเลือดให้ดีนะครับเพื่อนตี Dark Slayer อยู่นะครับถือว่าเป็นการล่อมั้งครับแต่โรมมิ่งฝั่งเราก็ไปโดนฝั่งตรงข้ามเก็บมาอีก1 kill นะถือว่าฝั่งตรงข้ามหาจังหวะการเล่นกับโรมมิ่งเราได้ดีนะครับคอยดักโรมมิ่งเราแบบ play safe ที่สุดนะช็อตนี้เราก็โดนล้วงนะครับเราพยายามใช้ skill 2ในการหนีนะครับเรามี flicker ก็กด ulti flicker ออกมาก็ได้นะครับก็จะเป็นการหาจังหวะการเล่นได้ง่ายนะเพื่อนเราก็เก็บ carry ฝั่งตรงข้ามมาได้นะถือว่าโอเคเลยนะครับเรามีหน้าที่เคลียร์ creep ก็คอยเคลียร์ creep กันไปก่อนนะครับเพราะว่าการที่เราเคลียร์ creep ได้นะครับฝั่งตรงข้ามก็จะจบบ้านเราได้ยากนั่นเองนะครับพอ red เกิดเราก็ตี red ไปได้เลยนะครับเพราะว่าการที่เราได้ red เราก็จะตี slow ด้วยนะครับการที่เราหาจังหวะการยิงได้ก็จะเป็นการ slow ศัตรูแล้วก็หาจังหวะการหนีได้ยากนั่นเองนะครับช็อตนี้โอเมนก็กำลังตีป้อมล่างนะครับที่สำคัญครับโอเมนล็อกในป้อมโดนแรดแข่งไป1ทีนะครับก็โดนแรดเก็บไปอีกแล้วนะครับเราที่กำลังจะไปช่วยนะครับก็โดนกบฝั่งตรงข้ามเข้ามาโถมเรานะครับเราก็ใช้ skill 2ในการหลบแล้วก็ต่อ damage ไปนะครับขณะผมตี2ทีมเฉยๆนะครับเมื่อกี้กบเหลือครึ่งหลอดนะถือว่าผมมี damage พอตัวเลยนะครับแล้วเราก็มาเอา Dark Slayer ก่อนเพื่อจะหาจังหวะการขึ้นบ้านให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับเกมนี้ก็น่าจะสวนได้นะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเข้ามาพลาดจะทำให้เราหาจังหวะการเล่นได้ง่ายนั่นเองนะครับส่วนวิธีการ burst Dark Slayer นะครับเราสาด ulti ไปเลยนะครับกด skill 1แล้วก็ตีธรรมดาไปเรื่อยๆนะครับ skill 1รีอีก1ทีแล้วก็ใช้ skill 1ตีอีก1ทีนะครับก็จะเป็นการ burst damage ได้ง่ายที่สุดนั่นเองนะครับช็อตนี้ไอริแหลมนะครับถ้าเราฆ่าไอริได้นะครับเราก็จะขึ้นบ้านได้ง่ายที่สุดเลยนะครับเพราะว่าการที่เราได้ฝั่งตรงข้ามก่อนที่จะขึ้นบ้านนะฝั่งตรงข้ามก็จะไม่มีตัวเคลียร์ creep นั่นเองนะครับช็อตนี้ผมก็เรียกรวมตัวนะครับเราพยายามปา skill 1ให้โดนนะครับคอยหาจังหวะการต่อ damage ให้เพื่อนไปนะครับถ้าเพื่อนเรา burst ได้นะครับเพื่อนเราก็หาจังหวะการเล่นได้นะครับแต่เราก็ได้ ultimate มานะครับในเกมนี้เมื่อเวลาเรา fight กันนะครับเราพยายามเก็บ skill 2ไว้หนีนะครับอย่าลืมเก็บ skill 2ไว้หนีด้วยนะครับเพราะว่า skill 2เราสามารถหาจังหวะการเล่นได้ play safe นะครับผมช็อตนี้ creep ล่างก็กำลังจะเข้านะ creep กลางก็ชนอยู่นะครับให้ป่าเราไปเคลียร์ wave กลางก่อนนะครับให้ offlane เราดันอยู่ wave บนนะเรามีหน้าที่คอยตีป้อมล่างก็ตีไปนะครับช็อตนี้ก็เกลิ้ง skill ulti ไปเลยก็ได้นะครับกบหายตัวไปไหนไม่รู้นะ creep เข้าบ้านเราก็ตีบ้านได้เลยนะครับแล้วเราก็คอยหาจังหวะการกลิ้งออกหรือว่าคอยหาจังหวะการเล่นต่อไปนั่นเองนะครับในช็อตนี้รูปเกมของเราก็กลับมาดีแล้วนะครับ creep ก็กำลังดันสูงนะครับคอยหาจังหวะการเล่นต่อไปนั่นเองนะครับช็อตนี้ผมกำลังจะกลับบ้านนะครับแต่ป่าฝั่งเราโดดเข้าไปแล้วนะเราก็คอยกลับมาเติมให้ไวที่สุดนะครับคอย flicker ตีธรรมดาไปก่อนนะเกมนี้ก็ได้ป่าฝั่งตรงข้ามมาแล้วนะครับพอเราได้ป่าฝั่งตรงข้ามมานะครับเราก็จะไม่คอยพะวงตัวล้วงเรานะครับเราก็จะมีหน้าที่คอยละลายแท้งก่อนนะครับเพราะว่าแท้งฝั่งตรงข้ามเป็นกบนะครับสามารถรวบเราได้นะเราก็พยายามใช้ skill 1กับแท้งไปก่อนก็ได้นะครับอย่างเช่นช็อตนี้นะเราพยายามปา skill โดนแท้งไปนะแต่ระเบิดพอดีโดนแรดนะครับและตายนะครับพอ creep ชนบ้านนะครับเราก็ตีบ้านได้เลยนะครับพอเราได้บ้านฝั่งตรงข้ามได้นะครับเราก็จะหาจังหวะการเล่นได้ง่ายกว่าเดิมนะครับแล้วเราก็ได้ป้อมล่างมาแล้วนะโอเมนกำลังตีป้อมบนนะครับ creep กลางก็กำลังจะเข้านะครับอันนี้คือส่วนชุดเดียวเกือบหายหมดเลยนะครับก็จะเป็นการหาจังหวะการเล่นแบบ play safe ที่สุดนั่นเองนะครับ creep กลางเข้าก็ปา skill 1ตีป้อมกลางไปได้นะครับเพราะว่า skill ของฟินิกส์นะครับสามารถเก็บ stack กับป้อมได้นะครับการที่เราจะระเบิดป้อมก็สามารถหาจังหวะการตีได้ง่ายๆเลยนะครับพอ creep กลางกำลังจะชนนะครับป่าฝั่งเราก็โดดเข้าไปแล้วนะครับเราก็มีหน้าที่เหมือนเดิมนะครับคอยละลายแท้งก่อนนะครับแล้วเราก็ได้แท้งมานะพอ creep เข้าบ้านเราก็ตีป้อมได้เลยนะครับส่วนในเกมนี้นะครับผมโคตรแบกเลยนะครับสามารถหาจังหวะการล้วงได้นะครับหาจังหวะการตีป้อมได้นะช็อตนี้ก็ตีป้อมสดนะครับฟินิกก็เป็นตัวละครที่โคตรเกรียนเลยนะครับสามารถตีป้อมได้นะหาจังหวะการเล่นได้ง่ายนะครับช็อตนี้ก็ได้มา 3 ทางแล้วนะครับแล้วก็รีเลือดกันก่อนก็ได้นะครับคอยหาจังหวะการเล่นให้ play safe ที่สุดนะเพราะว่าการที่เราได้ creep ตัวใหญ่ 3 ตัวนี้นะครับเราสามารถขึ้นบ้านได้ง่าย ๆเลยนะครับเกมนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ส่วนใครที่มี trick เล็กๆน้อยๆแนะนำสำหรับการเล่นฟินิกก็สามารถคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วเราก็คอยหาจังหวะการขึ้นบ้านให้ดีนะครับและก็โดนโอเมนล็อกไป1ทีนะครับน่าจะแค้นตอนที่จับในป้อมเมื่อกี้นะครับแล้วเราก็หาจังหวะการปา skill 1ให้โดนนะครับเมื่อเราปา skill 1โดนนะครับเราก็จะตีธรรมดาแรงมากๆเลยนะครับช็อตนี้กบก็ flicker รวบผมนะครับแต่ไม่มีใครตามทันนะก็โดนเรา burst damage ไปอีกหนึ่งทีนะครับเกมนี้เราก็เป็นเกมที่ safe มากๆเลยนะครับใครที่อยากจะแนะนำตัวละครอะไรหรือว่าแนะนำ trick อะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับช็อตนี้ creep เข้าบ้านเมื่อไหร่นะครับเราจะปา skill 1โดนคนหรือว่าโดน creep แล้วก็จะตีบ้านรัวๆเลยนะครับก็จะจบบ้านให้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับฝากร้าน Golden Termgame ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ